จากภาคที่แล้วได้ผมที่ผมไปเก็บโคมไฟมาได้นะ ใช่โคมไฟหรือเปล่าวะจำไม่ได้แล้ว เขาบอกว่ามันจะอยู่ในโรงเก็บรถ ผมจะลองกดดู มาเปิดโรงเก็บรถ ปั๊บ <laughs> โล่งอ้าไม่โล่งดิ เอ้ย อยู่นี่ เออแต่ช่างไม่ใช่โคมไฟ อือหือตุ๊กตา อ๋อ มันเป็นของโชว์ เออ ผมนึกว่าเป็นของตกแต่งบ้าน นี่นี่นี่มันเป็นของโชว์อยู่ตรงนี้ ต้องเก็บให้ได้กี่ชิ้นวะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบชิ้น ตอนนี้ผมได้แล้วหนึ่งนะ เหลือเก้าชิ้น เราต้องไปตามหาสินะ โกดังเก็บของของเรา ไม่มีอะไรเลย อุ้ย ข้อความมา ข้อความนี่คืออะไร มีรถมาใหม่ มีรถมาใหม่ แต่ไม่มีตังค์ ปิดโกดังไว้ แล้วก็ไป ไปเก็บค่าเช่ากันดีกว่า วันนี้วันอังคาร วันอังคารเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้วันพุธ วันพุธมีสงครามโกดังนะครับผม เราจะไปประมูลโกดังกัน เราจะมาลุ้นว่าข้างในมีอะไร วันนี้เราจะไม่ใช้ตังค์นะฮะ เราจะเก็บตังค์ไว้ประมูลพรุ่งนี้ โอ้เจเจเจ <laughs> เจวิ่ง เพราะว่าถ้าเราไม่มีตังค์เราก็จะสู้ราคาประมูลไม่ได้ ผมจะเอาทุกตู้เลยครับผม สี่โกดังเพื่อนพวกเนี้ย ผมจะเอาให้ได้ ปั๊บ มา ค่าเช่ามาครับผม ฉันมาเอาค่าเช่า ขอบคุณ แล้วก็บ้านใกล้ๆ บ้านใกล้เรือนเคียง บ้านคนรวย มา สามพันสอง เรียบร้อย ขอโทษที่จอดขวางนะครับ แล้วก็เก็บตังค์บ้านหลังนี้ สองพันสองร้อยสามสิบ ค่าเช่ามา ขอบคุณครับ ตอนนี้บ้านเราเหลืออีกกี่วันวะเนี่ย เวลาสัญญาเช่าเหลือ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับผม อันนี้เหลือ สิบสอง วัน จำนวนค่าเช่าที่ค้างชำระ เอ้า แสดงว่ามันมีเบี้ยวด้วยเหรอวะ โอ้ผมยังไม่เคยเจอเบี้ยวนะเนี่ย ดีแล้วล่ะ อย่าเพิ่งเบี้ยวเลย เพราะว่าฉันยังไม่มีตังค์นะ เฮ้ย เป็นไงบ้าง คุณดูมีพลังงานมากเลยนะ โอ้ เสมอชีวิตมันสั้น ใช้ชีวิตให้เต็มที่ พูดเหมือนคนแก่เลย เจ้าว่ามันก็คนแก่เลยนะ อืม <laughs> โอเค วันนี้ภารกิจของเราหมดแล้วนะฮะ เราจะรอสงครามโกดังในวันพรุ่งนี้อย่างเดียวเลย ตอนนี้เราก็กลับไปหลันล้าก่อนนะครับผม กลับบ้านไปหลันล้า มา ผมรู้สึกว่าเรายังไม่ต้องใช้รถแล้วนะครับ เราจะเอารถไปซ่อมก่อน สิบสองชั่วโมง ตกลง เอาไปซ่อมเลย เพราะว่าข้างหน้าเราชนมาจนเละหมดเลยนะนี่ เห็นไหมนี่ <laughs> สิบสองชั่วโมงใช่ไหม วันนี้เราหมดธุระแล้วล่ะฮะ โอเค วันนี้เป็นวันที่เรารอคอย เพราะว่า มาแล้ววันนี้มีสงครามโกดังคุณต้องไปเยี่ยมชม เราจะไปด้วยความไวนะครับผมวันนี้สมใจ ให้อาหารน้องหมา มา รถเราไม่ว่างนะครับผมเราวิ่งเอา ก่อนมาสงครามเราต้องไปเก็บตังค์ก่อน ไหม ไหนคนนี้จ่ายมาจ่ายมาน้องวันนี้พี่รีบพี่รีบ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอเคไม่มีใครค้างเราซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก อย่าค้างเลยเพราะผมต้องการเงิน เรามีเงินอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมเราสามารถสู้ได้สบายๆ หรือเปล่า <laughs> ต้องลองดูนะครับผมผมว่าน่าจะราคาไม่แพงหรอกมั้งฮะ สองสามพันน่าจะเต็มที่แล้วนะ มาแล้วครับผม รู้สึกตื่นเต้น <laughs> มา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 พวกนาย พวกนายรอฉันอยู่ใช่ไหม เริ่มกันเลยคนขายตั๋ว มา ตู้แรก มา ตู้นี้ฉันขอ สู้ หกร้อย เก้าร้อยครับผม โอเวอร์เลท สองพันโหสองพันแล้ววะกระโดดมากราคากระโดดมาก สองพันสาม สองพันห้า พออย่าสู้เลยโอ้โหสองพันเจ็ด สามพัน อย่าอย่าจบจบ จบ จบ ดีมาก ตู้ที่สองมา ห้าร้อย แปดร้อย หนึ่งพันสี่สิบ โอ้ยเอาพันแปด ว่าไงครับผม พันเก้าเอาไอ้นี่ไอ้โมนี่นายสู้เหรอสองพันสอง สองพันสามอือหือ เอาสองพันห้าว่าไง สองพันเจ็ดอือหือจะเอาให้ได้ใช่ไหมสองพันแปด สามพันเอาสิ มาสิ เออโอ้สามพันสองตู้แล้ววะ ตู้ละสามพันสามพันเลยวะเนี่ย ไม่เป็นไร เรามีตังค์เยอะ มา มา ผมเกทับหมดอะใครยกมาผมสวนหมดอะ เอาสิ เอาสิ มาสิเออจบ ตู้สุดท้าย มา ฮะ What เฮ้ย ตู้สุดท้ายกูยังไม่ได้ประมูลเลย ได้แล้วเปล่าวะ เฮ้ยงง หรือบั๊ก ฮะนาย ตู้ตู้สุดท้ายเราอะ เราได้ไหมอะ ไปไหน เอ้า เอ้าเอ้า เฮ้ย อะไรของนาย บั๊กเหรอ เอ้าฉันประมูลคนเดียว เอ้าประมูลกับใครเนี่ย เอ้าเอาหักตังกูไปด้วย เอ้า เอ้า ไอ้เหี้ยแม่งบั๊ก เอ้า ประมูลคนเดียวอ่ะ เอาดิ เออแม่งบั๊กจริง เสียงม้ามาจากไหนไม่รู้นี่ อ๋อ ไม่มีใครเลยนะครับผมนี่ ผมประมูลอยู่คนเดียวนี่ โอ้โห เอาสองพันเจ็ดแล้วเอา พอเถอะ พอ เออ โอ้โหทางเหลือหมื่นสอง แม่งบั๊กกว่า <laughs> เอาไง โอ้ย ไม่ไหวมั้ง บั๊กซะขนาดนี้ เราได้กี่ตู้เนี่ยฮะ เราจ่ายตังไปทั้งหมด ห้าตู้แล้วเปล่าวะ เออ ขอดูหน่อยซิว่าได้กี่ตู้ อืม อือหือเรียกเป็นตับเลย โอ้โอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอือหือ เพียบเลย ขอบอกก่อนแล้วว่าเรา คอนเทนเนอร์เพียบนะฮะ มา เราจะมาไล่ทีละตู้กันโอ้ย ขอโทษทีครับผม แป้นแป้น ขอโทษครับ มา ดีนะมันบัก มาทีเดียวหกตู้เลย ตู้ที่หนึ่งอือหือ เอาเรื่องครับผมเฟอร์นิเจอร์อย่างเอาเรื่องครับ โอ้โห เยี่ยม แจ่มแมว บอกเลยว่าแจ่มแมวมาก เอาไว้แต่งบ้าน เดี๋ยวค่อยขนนะฮะ เพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลา ตู้ที่สองเปิดมา อือหือ อืม ผมว่านาฬิกาเนี่ยน่าจะหรูอยู่ แต่ไอ้พวกนี้ก็น่าจะแบบเออไม่ค่อยเท่าไหร่ ต่อไปตู้ที่สาม อือหือ ธรรมดาบ้านๆนะครับผมไม่มีอะไรมาก ต่อไปตู้ที่สี่ มีกี่ชิ้น สามชิ้น ปรับ อืมฮึ ต่อไปตู้ตู้ที่ห้า ตู้ที่ห้าไม่ต่างอะไรกับตู้ที่สามเลย อ๋อ ตู้ที่ห้า ตู้ที่สองเหมือนกัน ต่อไปตู้สุดท้าย อืม <laughs> อ่า จ้ะ จ้ะ รถเราเสร็จหรือยังวะเนี่ย มา อยากกันนั้นเลย อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการขน อืม ระหว่างรอรถนะฮะ ขอย้ายทั้งหมดเข้า ตู้ก่อน เก็บใส่กระเป๋าได้ไหม เก็บใส่กระเป๋าไม่ได้ ต้องย้ายทีละชิ้นนะ อือหือ โอเค ไป ตัด
One eternity later.
ทุกคนดูสิฮะ ทั้งหมดหกโกดัง ใช้เวลาอย่างนานในการขนเข้าขนออกทีละชิ้นแล้วแบบ คุณดูนี่สิเต็มหมดเลยหนึ่งแถวสองแถว โอเค ล็อกกุญแจโกดังทั้งหมดหกอัน จัดเก็บไปที่เรียบร้อย เลยเวลานอนแล้วกลับบ้านนอน เราจะนอนนะผมเพื่อจะไปเอารถวันพรุ่งนี้แล้วก็ไปหาบ้านใหม่ โอ้โหเราใช้เงินไปหมื่นสี่นะครับผมในการประมูลโกดัง สวัสดีตอนเช้า เยี่ยมมากคุณเป็นยังไงฉันคิดถึงคุณทั้งวันเลยอือหือ ทำไมปากหวานขนาดนี้ที่รักแหม <laughs> มา เราจะไป เก็บตังก่อน รถผมเสร็จหรือยังครับผม หวัดดีผมเอารถ เรียบร้อยรถคุณพร้อมแล้วเอาไปได้เลย มา วันนี้วันพฤหัสบดี นะฮะ เราจะเอา มาจอด ลงรถ เปิดประตูโกดัง ระหว่างนั้นก็ ให้อาหารน้องหมาไป ให้อาหารน้องหมาเสร็จแล้วก็ ขับรถเข้าไปข้างใน เราจะเอาเฟอร์นิเจอร์ไปขายด้วยนะครับผมเพื่อจะหาตังค์ไปเช่าบ้าน เราจะขายอะไรได้บ้าง อืม โอ้ย ต้องหันหลังเข้าหรือเปล่าวะ เก็บ นาฬิกา ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนราคาเท่าไหร่นะ เอาขึ้นรถไปก่อนแล้วกัน เก้าอี้นี่เยอะ เอาเก้าอี้ไป โอเค กระบะเต็มแล้วนะฮะ ใส่ได้แค่นี้ จอด ปิด ไปขึ้นรถ อันดับแรกเราจะไปเก็บตังค์ก่อนนะครับผม หลังจากเก็บตังค์เสร็จแล้วก็เราก็จะไปหาบ้านสักหนึ่งหลัง หาบ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลังนะฮะ ไม่เราจะไม่ชนเราจะไม่ชนเราจะไม่ชนรถกูเพิ่งทำมา หน้าบูบไหมโอ้โหหน้าบูบอีกแล้ว โอ้ ช่างมัน <laughs> ขับรถไม่บรรยะบรรยังเลยชนเอาเป็นว่าเล่น สำหรับผมนะผมว่า รถมันเลี้ยวยากไปหน่อยนะ หรือว่ารถมันราคาไม่แพงก็ไม่รู้ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรก็ไม่รู้นะมะมันเลยเลี้ยวยาก ปั๊บ มา สวัสดีขอค่าเช่าด้วยครับ เรียบร้อย ต่อไป ปั๊บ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  เบรกเบรก มา ขอค่าเช่าด้วยครับเอานี่ค่าเช่า ขอบคุณ แล้วก็พี่คนนี้ ขอบคุณหนึ่งหมื่นแปด บ้านถ้าราคาเท่าไหร่เอ่ย หมื่นห้า กับหลังนี้ อีเจคนนี้ที่แบบ ต่อยากๆเจ็ดพัน ต่อดิ ขอเจ็ดพันถ้วนไหวไหม โอเค บ้านหลังที่ห้าเราได้ในราคาเจ็ดพันถ้วน เราจะมาทำความสะอาดบ้านหลังนี้กันแล้วก็ ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สักนิดสักหน่อยนะฮะ มาเปิด ฆ่าแมลงชี อืมตาย เก็บขวดเก็บประตู เก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บให้หมดแล้วก็เช็ดขัดถู โอเค เก็บ แล้วก็ตรงนี้ขัดเข้าไป เหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงนี้เป็นคราบสกปรก เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช็ดเช็ดเช็ด ปั๊บ สกปรกตรงนี้ โอเคเรียบร้อย แต่ว่าตัวเราหิวนะขออนุญาต ดื่มโค้ก กินช็อกโกแลต แล้วก็ กินโดนัท เราจะเอาเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งสักหน่อยหนึ่ง ผมไม่รู้นะว่าอันไหนมันถูกมันแพงเราก็จะแต่งมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเรายังไม่รู้มูลค่าของมันเลย อันนี้ เราก็เอาเก้าอี้มาอีกหนึ่งอันเพื่อที่จะหันหน้าเข้าหากัน โอเค บ้านหลังนี้ผมว่าน่าจะพอแค่นี้แหละฮะ ค่าความสกปรก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ไหนวะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะ ฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ไหนวะ เฮ้ย ฮัลโหล โอ้ช่างมาแล้วกันนะ มาเราจะมาถ่ายรูปถ่ายรูปเอามุมนี้ แคะ แชะแล้วหนึ่ง แล้วก็ถ่าย บ้าน เรียบร้อยแล้วก็มุมไกลๆต้องอัปโหลดสามรูป โอเคจบ เราจะไปร้านเฟอร์นิเจอร์ แป๊บหนึ่ง ถ่ายเสร็จปุ๊บ ลงขายเอ้า เอ้าเรามีสี่หลังก็ถูกแล้วนี่ เอา คุณผู้ชม ผมลืม ผมมีตรงนี้อีกหลังหนึ่งผมไปซื้อไว้แต่ตอนไหนวะเนี่ยผมลืม เอ้า เดี๋ยววะ เฮ้ย ไปซื้อไว้ตั้งแต่ตอนไหน ถึงว่าล่ะทำไมข้อมูลมัน ว่างๆอยู่หลังหนึ่ง อ๋อหลังนี้ เออว่ะ เออปล่อยไว้แต่ไม่ได้เช่านะฮะ เออ <laughs> ลืม มามามาเอาเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่ง โอเคเรียบร้อย แล้วก็ทำการถ่ายรูปนะครับบ้านหลังนี้ ซูมใกล้ๆเพื่อหลอกลวงผู้บริโภคให้เราดูว่ามีเรามีเฟอร์นิเจอร์เยอะ อืม ปิดประตู แล้วเราก็มาถ่ายด้านหน้า เฮ้ยผมรู้สึกมันเกมมันบั๊กอะผมได้ยินเสียงม้าตลอดเวลาเลย โอเค เดี๋ยวผมจะ กลับบ้านก่อนนะแล้วผมก็จะ restart เกมใหม่นะรู้สึกว่ามันบั๊ก โอเค เรียบร้อย วันนี้มีอะไรเอ่ย วันนี้มีการแข่งนะครับผม สวัสดีคุณภรรยาตอนสวัสดีตอนเช้า ฉันจะเลวได้ยังไงเมื่อฉันอยู่กับคุณ อือหือ พูดอะไรของเธอเนี่ยมา สวัสดีตอนเช้า เราจะเข้าออฟฟิศก่อนนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนเรา ไป จัดการเตรียมบ้านใหม่มาสองหลังนะครับ พลาสติก พลาสติก โอเค มา หนังสือพิมพ์วันนี้มีอะไรเอ่ย เตือนภัยงูพิษ งูพิษถูกค้นพบในสวนสาธารณะใกล้บ้านขณะที่เด็กๆกำลังเล่นอยู่ เจ้าหน้าที่เตือนภัยประชาชนให้โปรดระวังคนเรียนรู้ไม่มีวันตายมามีคำคม มีคำคมทุกวัน มา บ้านเลขที่เจ็ดนะครับผม หนึ่งรูปสองรูปสามรูป โอเค ราคาพันเก้านะครับผมต่อไปหลังที่สอง ปับปับ หลังที่สองลงได้ในราคาพันสี่แล้วค่าความสกปรกมันสิบสองมันเพิ่มขึ้นมาได้ยังไง มาแล้วคนมาดูบ้านแล้ว บ้านหลังนี้เลขที่เจ็ดนะครับผม มาคุณจะเช่าไหมขอเช่าเป็นเวลาสิบสามวันอ่ามหัศจรรย์เราคงประหยัดได้ คนนี้สิบสามวันมันน้อยไปหรือเปล่าวะ ตาลุงคนนี้ล่ะคนนี้ขอเช่ายี่สิบเอ็ดวันโอเค จัดไปไม่สูงมันเลยเหรอพี่โอ้โหหนึ่งพันหกอืม พันแปดห้าสิบผมรับได้ เอาไหม ลดได้ห้าสิบบาท <laughs> ไม่ยอมว่ะ ไหนคนนี้ล่ะ ขอเช่าเป็นเวลาสิบหกวัน สิบหกวันไม่เอาอะ มันน้อยไปอะครับผม มาแล้วลูกค้ามาแล้ว มา นายจะเอากี่วัน โอ้โหเจ็ดวัน ถ้าเอาเจ็ดวันเอาสิบหกวันดีกว่ามั้ง ขอดูอีกสักพักก่อนนะฮะ หวัดดีพี่ พี่จะเช่ากี่วัน ยี่สิบสามวัน เยี่ยมไปเลย โอ้โห ต่อแม่งน่าเกลียดมาก ต่อเหลือพันเดียว ไม่เอาอ่ะ เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท ลดได้ห้าสิบบาท <laughs> บายบายครับผม เฮ้ย มันบอก เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่านั้นก็กลับบ้านไป ไม่เอาครับ มา คนต่อไป พี่ พี่จะเอาเท่าไหร่ ยี่สิบห้าวัน โอเค คนนี้ใจถึงพึ่งได้ ต่อไปนายคนนี้เช่าเป็นเวลา ยี่สิบห้า วัน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท มหัศจรรย์มาก เอาดีครับผม จบ ขายหมดแล้ว ปล่อยเช่าหมดแล้ว ปฏิสมใจ อัพ skill เล่นก็เล่นกับน้องหมาดิ เออ เล่นกับน้องหมายังไงเอ่ย ไปคาบลูกบอลมานะฮะ ปั๊บ แล้วก็เคลี้ยง <laughs> ว้าว เก่งมากสมใจ เคลี้ยงเข้าไป ว้าว เก่งมากไอ้หนู อืม โอเค เลิกเล่น เพราะว่าพ่อต้องไปทำงานต่อ อืม ไปละ พ่อต้องไปทำงานต่อ อยู่เล่นกับนายตลอดไม่ได้หรอกนะ สมใจ พ่อขอโทษ พ่อจะไป ปอน <laughs> รถมันแรง พ่อจะเอาเฟอร์นิเจอร์ไปขายก่อน เพราะว่าพ่อต้องการกระตัง ของพวกนี้คงจะไม่ได้ใช้นะครับผม เพราะฉะนั้น ขายยังไงเอ่ย มา สวัสดี อันนี้มันซื้อเฟอร์นิเจอร์อะ ผมจะขายอะ ขายยังไงวะ หรือผมจอดไม่ตรง อย่างนี้ใช่ไหม หรือไปข้างหน้าอีกหน่อย อ่ะ สวัสดี ขายยังไงเอ่ย เนี่ย เจ๊ ผมต้องการขายเฟอร์นิเจอร์ โอ้ย ขายไม่ได้สินะ อ๋อ ตรงนี้ เข้าใจละ มา รู้แล้วว่าขายยังไง ตู้ หกสิบ ขาย เก้าอี้ ขาย อืม ขายเข้าไป แล้วก็อันนี้ ขาย ส่วนอันนี้มันจะขายหรือไม่ขายดี โอ้ย สองพันเจ็ด แม่จะเว้ย ของ rare item เก็บไว้ก่อน เรายังไม่ขายนะ เพราะว่ามันเป็นของแพง เรียบร้อยภารกิจสำหรับวันนี้ กลับบ้าน ว่าจะไปแข่งรถ ไม่ได้ไปเลยแล้วผม <laughs> ทุกทีเลยนะฮะ อุ้ย น้ำมันจะหมด โอเค เติมน้ำมัน ปืด เต็มถัง โอเค สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ สวัสดีที่รักคุณทำอะไรอยู่ คุณดูสวยมากเลยนะ ฉันต้องล้างจานต้องการอะไร ไม่มีอะไรครับผม ฉันแค่มาทักทาย วันนี้คุณดูสิ อะไรเหลืองๆเต็มไปหมดเลย มา ผมจะไปเก็บตังค์ สองพันสาม เหลือเวลาอีก อะไรนะ เหลือเวลาอีกแปดวันนะครับผม บ้านหลังนี้ เหลือเวลาอีกแปดวันก็จะหมดแล้ว เราจะเก็บตังค์ หวัดดี ขอเก็บตังค์หน่อยครับ ขอบคุณ สองพันห้า แล้วก็นาย พี่ขนหน้าอก จ่ายมา แล้วก็คุณพี่ พันสี่ ฮะ ขอโทษ หากคุณเข้าใจ ฉันจะจ่ายให้เร็วที่สุด อือหือ งวดแรกก็เบี้ยวซะแล้วครับผม อื้อหือ นาย อ่ะโอเค ฉันจะให้เวลานายอีกหน่อย แต่งวดหน้าจะต้องไม่เป็นแบบนี้นะ ขอบคุณ โอเค เอาวะ เราเจอคนเบี้ยวแล้วว่ะ ถ้าค้างชำระจะเป็นยังไงวะ นี่ค้างชำระหนึ่งงวด อื้อหือ งวดแรกมาก็เล่นกูซะแล้วนะครับ เฮ้ย โอเค เอาละครับผมสำหรับ Estate Agent Simulator นะครับผม part นี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไป มาดูว่า part ต่อไปนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย